ห้าเหรียญแห่งศรัทธาของชาวคาทอลิก ทำไมต้องสวมเหรียญรูปพระ ชาวคาทอลิกหลายคนสวมเหรียญรูปพระ หมายถึงการขอความคุ้มครองจากพระมารดามารี หรือผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่เหรียญนั้น บางเหรียญแม่พระเองได้สัญญาว่าจะคุ้มครองและประทานพระหฤทัยสถานแก่ผู้สวมเหรียญรูปพระแม่ด้วยความเชื่อ เหรียญรูปพระที่นิยมคือ หนึ่ง เหรียญแม่พระอัศจรรย์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ แม่พระได้ประจักษ์มหาซิสเตอร์แคทเธอรีนลาบูเล ประเทศฝรั่งเศส และบอกให้ทำเหรียญนี้ขึ้นมา พระนางได้บอกอีกว่า ใครที่สวมรูปนี้ด้วยความไว้วางใจจะได้รับพระหฤทัยสถานยิ่งใหญ่ ด้านหน้าเป็นรูปแม่พระยืนบนลูกโลก เท้าบดขยี้งูคือปีศาจ มือเผยออกมีรังสี หมายถึงการประทานพระหฤทัยสถาน รอบเหรียญมีคำว่า พระนางมารีผู้ปฏิสนธินิรมน โปรดภาวนาเพื่อเราผู้มาวอนขอพรจากท่าน ด้านหลังเหรียญมีอักษร เอ็ม หมายถึงมารีซ้อนกับไม้กางเขน และดวงใจสองดวง ดวงหนึ่งสวมมงกุฎหนาม และอีกดวงถูกแทงด้วยดาบ คือดวงใจของพระเยซูและพระแม่มารี สอง เหรียญนักบุญเบเนดิกต์ นักบุญเบเนดิกต์แห่งนอร์เซีย ประเทศอิตาลี รอดพ้นจากการถูกวางยาพิษและการครอบงำของปีศาจ ท่านเป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ของการสิ้นใจอย่างสงบ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปนักบุญเบเนดิกต์ถือไม้กางเขนที่มือขวา และถือหนังสือพระวินัยที่มือซ้าย ด้านล่างเป็นถ้วยใส่ยาพิษ และนกอีกาคาบขนมปังใส่ยาพิษไป เป็นการอ้างถึงอัศจรรย์สองครั้งในชีวิตของท่านนักบุญ มีอักษรภาษาละตินที่รอบเหรียญว่า โปรดช่วยเราให้เข้มแข็ง เวลาเราใกล้สิ้นใจ อีกด้านหนึ่งของเหรียญเป็นรูปไม้กางเขน บนไม้กางเขนมีอักษรย่อคำภาวนาภาษาละติน ขอให้ไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นแสงสว่างของข้าพเจ้า ขออย่าให้มังกรหรือปีศาจเป็นผู้นำข้าพเจ้าเลย ตัวอักษรรอบขอบเหรียญเป็นชื่อย่อของวลีสองคำ ไปให้พ้นซาตาน อย่ามาล่อลวงข้า ด้วยสิ่งไร้ค่าของเจ้า เจ้าให้แต่สิ่งชั่วร้าย ขอให้เจ้าดื่มพิษของเจ้าเอง นี่เป็นการขับไล่ปีศาจที่แท้จริง พระศาสนาจักรได้ยอมรับว่าเหรียญนักบุญเบเนดิกต์เป็นสิ่งคล้ายศีล สาม เหรียญแทนเสื้อจำพวก หมายถึงเสื้อคณะคาเมไลท์ เป็นเครื่องหมายถึงความศรัทธาและการมอบความวางใจไว้ในแม่พระแห่งภูเขากาแมนในอิสราเอล ด้านหน้าเป็นภาพพระหฤทัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า ด้านหลังเป็นรูปแม่พระแห่งภูเขากาแมน สี่ เหรียญนักบุญคริสโตเฟอร์ นักบุญคริสโตเฟอร์เป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ของผู้แสวงบุญและนักเดินทาง และขออย่าให้สิ้นใจกระทันหัน ท่านได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิบสี่ผู้ช่วยเหลือศักดิ์สิทธิ์ และมีรูปนักบุญข้ามแม่น้ำโดยแบกพระเยซูไว้บนหลังของท่าน ห้า เหรียญอัครทูตสวรรค์มีคาเอล ท่านเป็นผู้ปกป้องยอดเยี่ยม เจ้าชายแห่งสวรรค์ ศัตรูของซาตาน บนเหรียญเป็นรูปของอัครทูตสวรรค์มีคาเอล ต่อสู้กับมังกรหรือปีศาจ